สูตรแรก สูตรแรก สูตรแรกเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ว่าแอปสี่เหลี่ยม เท่ากับสามเหลี่ยม ทีนี้สูตรแรกใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่ เป็นเครื่องหมายเท่ากับ เห็นป่ะ อันนี้พี่ไฮไลท์ไว้ให้นะ ใช้ตอนที่เครื่องหมายตรงกลางไม่เท่ากับ แต่ว่าด้านซ้ายต้องมีแอปคุมนะ ด้านขวาต้องไม่ติดแอป คือต้องเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ต้องเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น เอ้ย อย่าเพิ่ง พี่ยังไม่ได้ให้สูตร ถ้าเราเจอแอปสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมเนี่ย เวลาเราแปลงสูตรอะ เราจะได้สี่เหลี่ยม เท่ากับสามเหลี่ยม ก็คือเหมือนดึงไอตัวในแอปลงมาเลย แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ สี่เหลี่ยมเท่ากับลบสามเหลี่ยม เชื่อมด้วยหรือนะ แล้วก็สี่แสดงว่าคำตอบที่แยกได้จะมี2อันเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ หรือเป็นติดลบสามเหลี่ยมก็ได้ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะ มีตัวอย่างให้ดู ยกตัวอย่างเช่น แอป x บวก3เท่ากับ4อย่างเงี้ยเป็นการหาค่า x เราจดตัวอย่างไปนะ ถ้าเราไป เทียบเท่ากับสูตรหนึ่งเนาะ คือก้อนนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก้อนนี้จะเป็นสามเหลี่ยม ทันไหม มันก็จะเป็น f สี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม แสดงว่าสูตรที่เราแยกได้อะ ก้อนแรกอะมันจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเราดึงแอปออกอะแสดงว่าก้อนแรกได้ x บวกใครนะ x บวก3เท่ากับ4คือลักษณะนี้พี่จะเรียกว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยม แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ เชื่อมด้วยหรือนะ อย่าเชื่อมด้วยและนะ ถ้าและจะไม่มีตัวซ้ำ เชื่อมด้วยหรือ กับอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราสังเกตจากสูตรอะไอ้ตรงสี่เหลี่ยมในแอปอะปกติที่เป็น x บวก3แต่ว่าไอ้โซนที่เป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยต้องทำไมนะ ต้องติดลบ ต้องเท่ากับลบ4ทันไหมมันจะเป็นบวกสามเหลี่ยมอันนึง แล้วก็ลบสามเหลี่ยมอันนึง เท่ากับลบ4แสดงว่า x มี2ค่า มี2ค่านะ ตอบได้2ค่าเลย งั้นก้อนแรกถ้าเป็นการแก้สมการย้าย3ไปทำไมนะ ย้าย3ไปลบ4เหลือเลข1ทันไหมตัวเนี้ย x ได้1กับอีกคำตอบหนึ่งก้อนนี้นะ เราย้าย3ไปลบเหลือใคร ลบ7ตอบ1กับลบ7นี่คือคำตอบเลย ตอบ1กับลบ7ตอบทั้งคู่เลย สูตรที่2เป็นแอป สี่เหลี่ยม เห็นไหมพี่จะ อ้างอิงให้ฝั่งซ้ายมันติดแอป แต่ว่าเครื่องหมายตรงกลางนี่ไม่ใช่เท่ากับแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นเท่ากับต้องไปสูตรแรก ทีนี้เครื่องหมายตรงกลางเนี่ยจะเป็นน้อยกว่า แล้วก็สามเหลี่ยม แต่ให้เรา โน้ตเก็บไว้ว่าเครื่องหมายตรงกลางจะเป็นน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับก็ได้ อันไหนก็ได้ใช้หลักการเดียวกัน จะเป็นน้อยกว่าก็ได้ น้อยกว่าเท่ากับก็ได้ แสดงว่าสูตร1กับสูตร2ต่างกันตรงที่เครื่องหมาย สูตร1จะเป็นเท่ากับ สูตร2จะเป็นน้อยกว่า แล้วก็ถ้าเราเจอแอปสี่เหลี่ยมน้อยกว่าสามเหลี่ยมให้แยกสูตรเป็นแบบนี้ เราก็ดึงสี่เหลี่ยมเนี่ยมาตรงกลาง ดูพี่เขียนสูตรนะดึงสี่เหลี่ยมมาตรงกลาง แล้วก็เติมมากกว่าลบสามเหลี่ยมแล้วก็น้อยกว่าสามเหลี่ยมอันนี้ต้องจำ อันนี้ต้องจำดึงสี่เหลี่ยมมาตรงกลางเติมมากกว่าสามเหลี่ยมติดลบแล้วก็เติมน้อยกว่าเป็นค่าบวกสามเหลี่ยม เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู ตัวอย่าง ตัวอย่างเป็นแอป x บวก1แล้วก็น้อยกว่า6จดอันนี้ไป ใช้สูตร1ไม่ได้เพราะว่าเครื่องหมายตรงกลางเป็นใครนะ น้อยกว่าต้องใช้สูตร2แต่ว่าเวลามองอ่ะพี่ก็จะมองเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนเดิมเนี่ยมองเป็นก้อนอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้สูตร2เราก็ต้องแปลงมาเป็นก้อนนี้ให้ได้ทันไหมแปลงมาเป็นก้อนนี้ให้ได้ถ้าแปลงมาเป็นก้อนนี้คือเราต้องดึงตัวสี่เหลี่ยมมาตรงกลางก่อนที่เป็น x บวก1ลักษณะนี้ แล้วก็โซนด้านซ้ายอ่ะมันต้องเขียนมากกว่าแล้วก็ไอ้ตรงสามเหลี่ยมที่เป็น6อ่ะต้องติดลบ ส่วนโซนด้านขวาตรงนี้นะมันต้องเป็นน้อยกว่าสามเหลี่ยมก็คือน้อยกว่า6แบบนี้ แล้วก็เป้าหมายเราต้องการหาค่า x แต่ว่ามันติดเลขอะไรอยู่นะ มันติดบวก1ทำยังไงให้บวก1หายต้องทำตรงข้ามคือ ลบ1พี่ใช้คำว่าลบ1ตลอด คำว่าลบ1ตลอดหมายความว่าลบ1ทั้ง3ก้อนนะเพื่อให้ x เหลือตัวเดียวเพราะฉะนั้นก้อนแรกลบ6กับลบ1ได้ใครนะ ลบ7แล้วก็ตรงกลางอ่ะเหลือ x แล้วใช่ไหมเหลือ x แล้ว แล้วก็ด้านขวา6ลบ1เหลือเลข5อันนี้ตอบ ก็อ่านว่า x มากกว่าลบ7แต่น้อยกว่า5ทันไหมอ่านอีกรอบนะคำตอบที่ได้จะตอบว่า x มากกว่าลบ7แต่น้อยกว่า5จำลงเส้นจำนวนได้ไหมเผื่อเขาให้ตอบเป็นเส้นจำนวนหรืออาจจะตอบเป็นช่วงก็ได้อันเนี้ยทันไหม ถ้าลงเส้นจำนวน เราก็ลงหัวท้ายกันนะเป็นลบ7แล้วก็เป็นเลข5ซึ่งถ้าสังเกตลบ7กับ5มันเอาหรือไม่เอา ไม่เอาปะมันไม่มีเท่ากับ ก็ต้องเป็นโป่งๆแต่ระหว่างนั้นเอาหมดเลยก็คือลบ6ลบ5ลบ4มันก็จะเป็นจุดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเส้นจำได้ใช่ไหม แบบนี้ ถ้าเกิดตอบเป็นช่วงก็อันนี้เราน่าจะคล่องแล้วก็คือลบ7ถึงใครเลยลบ7ถึง5แล้วก็ต้องเป็นวงเล็บเล็กเพราะว่ามันเป็นช่วงโป่งแบบนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ สูตรที่3เป็นแอปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแล้วก็ด้านขวาเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม แต่เครื่องหมายนี่เท่ากับไปแล้วเนาะน้อยกว่าไปแล้วเนาะ จะต้องเป็นมากกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี3สูตรแล้วนะมีสูตรเท่ากับ ก็ใช้ได้น้อยกว่าก็ใช้ได้อันนี้เป็นสูตรมากกว่า เครื่องหมายก็เหมือนเดิมจะเป็นมากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นแอปสี่เหลี่ยมมากกว่าสามเหลี่ยมสูตรจะจำยุ่งยากหน่อยนะ สูตรจะแยกเป็น2ก้อน ซึ่งก้อนแรกอ่ะเหมือนเราดึงแอปออกมันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าสามเหลี่ยม แล้วมันต้องเชื่อมด้วยยูเนียน ยูเนียนนะก็คือเหลืออย่างนี้ ทีนี้ส่วนอีกก้อนหนึ่งนะอีกก้อนหนึ่งพี่สังเกตแบบนี้ สูตรอีกก้อนหนึ่งอ่ะเราลอกมาจากก้อนแรก ก้อนแรกขึ้นต้นด้วยสี่เหลี่ยมก็ลอกสี่เหลี่ยมมา แล้วเครื่องหมายจากมากกว่าก็พลิกเป็นน้อยกว่า แล้วจากสามเหลี่ยมจากบวกสามเหลี่ยมต้องติดลบให้มันเป็นลบสามเหลี่ยมอันนี้พี่ลอกมาแบบนี้เลย อันนี้คือสูตรที่3ตัวอย่าง แอป x บวก5แล้วก็มากกว่าเลข8อันนี้ต้องใช้สูตร3อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเครื่องหมายเลยนะ มากกว่า เดี๋ยวพี่สอนวิธีจำสูตรของพี่อีกทีนะ เราก็มองก้อนนี้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ก้อนนี้คือสามเหลี่ยม ทีนี้ก้อนแรกอ่ะพี่จะจำว่าเหมือนดึงแอปออกพอดึงแอปออกก็จะเป็น x บวก5แล้วก็มากกว่าเลข8แล้วตรงกลางก็จำไว้นะว่าเชื่อมด้วยยูเนียน แบบนี้ ทีนี้ฝั่งซ้ายเดี๋ยวดูสูตรที่เราแปลงนะฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนกัน แสดงว่าฝั่งซ้ายที่เป็น x บวก5กับ x บวก5ก็ต้องเหมือนกันงั้นพี่เขียน x บวก5มาเหมือนเดิมนะ แต่เครื่องหมายนี้ต้องไงนะ ต้องสลับปะเพราะว่าตอนแรกเป็นมากกว่าต้องพลิกเป็นน้อยกว่าตอนแรกเป็นมากกว่าต้องพลิกเป็นน้อยกว่าต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้าม ส่วนด้านขวาก้อนนี้คือสามเหลี่ยมแต่พอแปลงเป็นอีกสูตรหนึ่งต้องติดลบ หมายว่าต้องติดลบ เพราะฉะนั้นตอนแรกเป็น8เวลาแปลงต้องเป็นใครนะ ลบ8คือมันจะพลิกตรงข้ามเอาง่ายมันจะพลิกตรงข้ามกับด้านซ้ายอะ งั้นกรณีแรก เราก็ย้ายเลข5ไปลบ8เหลือใครนะ เหลือ3 x มากกว่า3อีกกรณีหนึ่งก็คือย้ายเลข5ไปลบเนาะมันจะเป็นลบ8ลบ5ได้ใครนะ ลบ13เป็น x น้อยกว่าลบ13แล้วก็เชื่อมด้วยยูเนียน ไม่ใช่ซ้ำนะยูเนียนคืออะไรนะ รวมกันยูเนียนคือรวมกัน ถ้าวาดเส้นจำนวนของใครของมันก็วาดฝั่งซ้ายก่อน มีเฉพาะเลข3ทุกค่าที่มากกว่า3ก็ลากด้านขวา ส่วนด้านซ้ายมีแต่ลบ13ไม่เอาด้วยเพราะว่ามันไม่มีเท่ากับเนาะแต่ว่าทุกค่าที่น้อยกว่าลบ13ก็วาดฝั่งซ้าย แล้วเราก็ค่อยเอา2อันนี้มายูเนียนกัน ยูเนียนคือรวมนะไม่ใช่ซ้ำนะคือรวมกัน มาจากเรื่องเซตอะรวมกัน ก็ถ้าพี่ก็ต้องวาดลบ13ก่อน เนี่ยแล้วก็ลงเส้นจำนวนไปเลย ลบ13มันลากไปฝั่งซ้ายเนาะเพราะว่าลบ13มันน้อยกว่าเลข3ไง แล้วก็อีกเลขหนึ่งคือเลข3ลากไปฝั่งขวา เห็นไหมไม่ต้องมาใส่บวกลบบวกอะไรเอาแค่เส้นจำนวนทิศทางมันมาลง คือ เวลารวมกันนี่มันไม่ได้ซ้ำกันเนาะซึ่งมันไม่มีโซนที่ซ้ำอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ย้ำอีกทีนะมันเอามายูเนียนยูเนียนคือรวมกันคำว่ารวมกันคือตอบทั้งคู่เลย เนี่ยตอบทั้งคู่เลย เนี่ยตอบทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเวลาตอบก็เอา x ทุกค่าที่น้อยกว่าลบ13เขาเรียกว่าลบตี้ถึงลบ13เห็นไหมแล้วก็ต้องวงเล็บเล็กหมด ช่วงที่ 2 ก็เอาทุกค่าเลยที่มากกว่า 3 เขาเรียกว่า 3 ถึงตี ก็เชื่อมด้วย union ตามนี้ เพราะว่า 2 ช่วงเชื่อมกันด้วย union
สำหรับน้องที่ไม่ชอบคณิตไม่เก่งคณิตพี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม1ราคาพิเศษ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้โปรที่ดีและคุ้มที่สุด พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม1และ 2 ราคาพิเศษ 3,990 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราผ่านคณิตและทำเกรด4ได้แน่นอน